สวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเหมือนเดิม ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ 22 วินนะเพื่อนๆนะ
และที่เห็นอยู่ตอนหน้านี่ก็คือเกม God Fortune God นั้นเพื่อนนะแปะคู่กันนั่นเองนะฮะมาครับผมเริ่มแรกดูตารางรายจ่ายนะไม่มี free spin แล้วไม่มี scatter นั้นเพื่อนนะมีแต่ตัวแล้วก็ combo ไปเรื่อยนะฮะ เหมือนเดิมครับผมคลิปนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับผมไปฮะ bet 6,000เฮ้ยไม่ใช่นะเพื่อนนะ bet 6,000นี่ก็ตึงเกินนะเพื่อนไป เอามาที่ 1,500นะเพื่อนนะผมใส่ bet 300เอาแล้วแปะลงมาครับผม แปะลงมาวายมาแบบนี้สวย ตึงจ้าดครับผมตึงจ้าด 1,980ฮะเปิดมาแบบหนักๆหน่วงๆครับเพื่อนครับมาไวไปไวเคมไวกันนั่นเองนะแล้วหมุนซ้ำไปหนึ่งทีขอแปะลงสวยครับผมแปะนอนฮะสวยงามโอ้โห หวานหวานหอมๆครับนี่ครับรางวัลกว้านตัวไปหนึ่งเท สวยๆครับผมแล้วอย่าบอกว่าเมกาไม่ใช่เมกาเดี๋ยวแปะลงมาผมว่าไงแปะก็ต้องลงมาอีกถ้าลงมารัวๆแน่นอนครับเพื่อนครับ ยังไงหมุนซ้ำไปอีกหนึ่งรอบปาบเข้ามาอู้หูแปะไม่มา ถ้าแปะมานะโคตรแจ่มแจ่มบ้าวครับผมแจ่มบ้าวโอ้โหแต่ไม่ได้แย่นะหวานเจี๊ยบอยู่ช็อตนี้4 7,500เลยเหรอ 7,500เลยอ่ะโอ้โหเอาเกินอ่ะจริงๆ ไปครับผม <coughs> ขอเพิ่ม bet นั้นเพื่อนนะ มาขอแบบหนักๆหน่วงๆมาแบบ10รอบหมดอะไรประมาณเนี้ยสวยงาม มากี่ตัวนะ3 6 9ครับผม9ตัวครับหวานเจี๊ยบไปหนึ่งเท 25K เน้นเน้นหนาะๆครับเพื่อนครับหนักหนักหน่วงๆแล้วโอ้โห หัวนี้มาอีกแล้ว3,600สวย แปะลงมาสักทีแปะลงมาทีโอ้โหเคเกือบเต็มคาราเบลครับผมแต่หวานเจี๊ยบเหมือนเดิมฮะ โคตรแจ่มนะโคตรแจ่มบอกเลยว่าแจ่มมากฮะแจ่มโบะฮะ ตัวเคเน้นๆครับผมยังไงเอาแล้วแปะนอนมาครับผมสวยงามฮะโอ้โห เกินเลเวลฮะโอ้โหช็อตนี้ฮะผมสวยๆหอมๆหวานๆฮะ 25K ปะ ปาบ 31K พระเจ้า และหมุนซ้ำด้วยฮะยังไงครับผมแปะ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 นั่งแปะนั่งมาแปะยืนมาโอ้โห สวยงามจริงๆครับเพื่อนๆครับหวานเจี๊ยบไปหนึ่งเท โคตรแจ่มมา 47,000เป็นไงเล่าเป็นไงเล่า2ดอก3ดอกก็แสนแน่นอนครับผมโอ้โห มาอีกแล้วครับผมหวานเจี๊ยบไปอีกหนึ่งที สุดยอดจริงๆฮะโอ้โหดีนะครับถ้าแปะลงมาเรื่อยๆนะเต็มคาราเบลแน่นอนฮะโอ้โหตอง6ว่ะเฮ้ย โอ้โหก็โอเคนะเพื่อนเราก็บอกกันมาที่ประมาณ 200K นะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมกันด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ